สวัสดีครับท่านผู้ชมผมดรศิริวัฒน์คองบุญจากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวันนี้รายการธรรมสัญจรแสวงบุญแสวงธรรมเรามาสัญจรยังวัดตะปอนใหญ่ตำบลตะปอนอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีวัดแห่งนี้ครับมีอายุเก่าแก่สร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายนะครับอายุประมาณสองร้อยเจ็ดสิบปีนะครับเดิมนั้นชื่อว่าวัดโพธิธารามซึ่งมีต้นโพใหญ่แผ่ปกคลุมพระเจดีย์และได้เปลี่ยนชื่อวัดมาเป็นวัดตะปอนใหญ่ตามชื่อของหมู่บ้านนะครับวัดแห่งนี้มีพุทธสถานมีสิ่งที่น่าสนใจมากเลยครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปชมมาพร้อมกัน สวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ
ดีครับครับผม
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมยืนอยู่กับท่านอาจารย์การกรณีประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีนะครับเรามาที่ตลาดโบราณวัดตะปอนใหญ่อยากถามท่านอาจารย์ในฐานะที่เป็นคนบุกเบิกเป็นคนพัฒนาตลาดโบราณเนี่ยให้มีกับวัดตะปอนใหญ่ว่าตลาดนี้มีความเป็นมาและมีหลักการวิธีการค้าขายอย่างไรบ้าง
ครับ ตลาดโบราณเนี่ยครับมันก็เริ่มต้นมาเมื่อสี่ปีที่แล้วครับผม โดย น่าจะเริ่มจาก สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนะครับอยากจะจัดตลาดคุณธรรมคุณธรรมขึ้นอำเภอละหนึ่งแห่งโดยเฉพาะอำเภอขลุงนี่ทำสำนักงานก็เลือกวัดตะปอนใหญ่ วัดตะปอนใหญ่ก็มาคิดกันว่าเราจะทำตลาดย้อนยุคนะโดยอาศัยบ้าน วัดโรงเรียนนะครับก็เรียกเป็นตลาดบวร เราก็ วางตลาดย้อนยุคทำไมถึงเรียกว่าตลาดโบราณย้อนยุคเพราะว่า เราอยากให้คนในชุมชนเนี่ยนะครับ
ครับ
ได้มีที่ขายของได้มีโอกาสมีศูนย์รวม ผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นเช่นผัก ที่ปลอดสารพิษผักพื้นบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยจัดตลาด ชื่อว่าตลาดสองร้อยเจ็ดสิบปี
ตลาดโบราณ โอ้ครับ
ทำไมถึงชื่อสองร้อยเจ็ดสิบปีเพราะวันที่เรากำหนดตั้งตลาดนะครับ
ครับผม
พอดีเป็นวันที่ วัดเราเป็นปีที่ครบ ฝังลูกนิมิตครบสองร้อยเจ็ดสิบปีครับ
อืม
เราถึงเลยชื่อว่าตลาดสองร้อยเจ็ดสิบปีเพราะวัดตะปอนใหญ่เนี่ย เป็นวัดที่เก่าแก่ สมัยอยุธยาตอนปลาย ฉะนั้นพอเราตั้งตลาดเสร็จแล้วเราก็ โดย ได้อาศัยอนุเคราะห์จากท่านเจ้าวาดนะครับได้จัดงบประมาณจัดทุนรวมกันสร้างรวมแล้วประมาณร้อยกว่าล้านนะฮะ
ครับผม
เพื่อให้ชาวบ้านเนี่ยมีที่ขายของมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันโดยเรามีกติกาว่าทุกคนมาต้องต้องแต่งตัวย้อนยุค
ย้อนยุคครับ
นะอย่างน้อยๆถ้าไม่ได้อะไรเลยก็ของเกงขากล้วยกับเสื้อหมอห่อม
ครับ
นะนุ่งผ้าโจงนุ่งผ้าถุงอะไรก็แล้วแต่คอกระเช้าแล้วเสร็จแล้วก็หนึ่งน้ำอัดอัดลมจากบริษัทใหญ่ๆ
ให้ขาย
เราไม่ให้ขาย
ไม่ขาย
เราไม่ให้ขายถ้าอยากจะขายน้ำก็ต้องเป็นน้ำสมุนไพรน้ำพื้นบ้านอะไรเงี้ยฮะแล้วก็อาหารพื้นบ้านที่บางทีบางคนไม่ไม่เคยได้ยินชื่อเลยซ้ำไปมาเจอที่ตลาดนี่ผมยกตัวอย่างเช่นแกงใบสันดานเนี่ยคนเห็นก็ผงะว่าเออมันเป็นยังไง
อ่า ครับ
ชื่อมันแปลกๆ
ครับ
แต่ก็ได้รับความสนใจกับ ประชาชนแถวใกล้เคียงนี้เป็นอย่างมากเลยเป็นอย่างดีเลยนะครับ
ครับผม ครับผม
ก็ทำให้ชาวบ้านมีเศรษฐกิจมีรายได้จากอาทิตย์หนึ่ง ช่วงที่ยังไม่มีโควิดนะครับ
ครับ
ผมว่าน่าจะได้อาทิตย์หนึ่งเป็นแสนๆนะครับ
โอ้ครับเยอะทีเดียว
นะฮะ เราจะเปิดขายเฉพาะวันเสาร์มาก่อนเนี่ย
วันเสาร์ครับ
ตอนนี้ก็เปิดขายทั้งเสาร์และอาทิตย์
เราจะเห็นว่าชุมชนของวัดตะปอนใหญ่นั้นได้มีการน้อมนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับมาใช้ในการขับเคลื่อนนะพลังบวรบ้านวัดโรงเรียนให้มีการค้าการขายตลาดในชุมชนเอามาแลกเปลี่ยนค้าขายกันตรงนี้ทำให้เศรษฐกิจมีความเข้มแข็งและเราน่าจะส่งเสริมไปยังที่อื่นๆด้วยนะครับ ตอนนี้เรายืนอยู่ที่หน้าศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับซึ่งมีประวัติมีความเป็นมาผูกพันกับวัดตะปอนใหญ่นะครับจึงอยากจะเรียนถามท่านอาจารย์นะครับว่าพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับทรงมีประวัติความมาเกี่ยวกับวัดตะปอนใหญ่อย่างไรบ้างครับอาจารย์
ประวัติของวัดเนี่ย ที่ผูกพัทธสีมาในปีพศสองพันสองร้อยเก้าสิบเนี่ย เรียกว่าก่อนพระเจ้าตากสินมาเมืองจันทร์ยี่สิบปีครับ ฉะนั้นวัดตะปอนใหญ่เนี่ยก็เป็นหนึ่งในหกวัด ของอำเภอขลุงเนี่ย เกิดก่อนพระเจ้าตากสินมาเมืองจันทร์บางวัดสี่สองร้อยกว่าปีนะบางวัดก็ร้อยกว่าปีแต่วัดตะปอนใหญ่นี่น่าจะเป็นวัดที่นานที่สุดก็คือ หนึ่งในหกวัดนะฮะก่อนพระเจ้าผูกพัทธสีมาก่อนพระเจ้าตากสินมาเมืองจันทร์ ยี่สิบปีเกี่ยวข้องยังไงเพราะว่าเราเข้าคนผู้เฒ่าผู้แก่เล่าต่อๆกันมาว่าพระเจ้าตากสินเนี่ยเวลาที่อยู่ที่จันทร์เนี่ยครับไปรวมไพร่พลที่ตราดเนี่ยท่านยกผ่านเส้นทางนี้หน้าวัดนี่ถนนสายขุงพลิ้วฮะเมื่อก่อนเป็นถนนเส้นเก่าตั้งแต่กรุงสุโขทัยตั้งอยุธยามาเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่ามีวัดเก่า ยืนยันได้จากที่มีวัดเก่าแก่อยู่ในเส้นทางเนี้ยถึง สี่ห้า วัดด้วยกันเช่นวัดที่หนึ่งวัดปัญญาบนหรือมรคาวัดที่สองวัดบักหรือโพธารามวัดที่สามวัดอินทารามหรือวัดตะปอนน้อยวัดที่สี่คือวัดเป็นหักนะครับฉะนั้นเป็นเส้นทางเก่าแก่ที่ เขาเล่าว่าพระเจ้าตากเนี่ยยกทัพมาตามวัดและชุมชนเหล่านี้มารวบรวมไพร่พลก่อนที่จะไปที่ตราดตลอดเส้นทางเลยครับ
เราได้ทราบประวัติความเป็นมานะครับความผูกพันนะครับหรือเส้นทางของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าอุโบสถหลังเก่านะครับซึ่งได้มีการสวดถอนเสร็จเรียบร้อยไปใช้อุโบสถหลังใหม่อุโบสถหลังเก่าจึงเป็นวิหารนะครับประดิษฐานพระพุทธเมตตาแต่ที่แปลกเลยนะครับผมจะเรียนถามท่านอาจารย์นะครับอาจารย์ช่อฟ้าของอุโบสถวัดอุโบสถเก่าของวัดตะปอนใหญ่เป็นยังไงครับอาจารย์
ผมว่าจะเป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยเลยก็ได้นะครับ เราไม่รู้เพราะเรายังไม่เคยเห็นที่ไหน แต่โบสถ์หลังเก่าเนี่ยเป็นโบสถ์ที่ สร้างเมื่อพศ สองพันสองร้อยเก้าสิบ แต่ได้บูรณะเมื่อร้อยกว่าปีมาแล้วแต่อีกครั้งหนึ่งโดยท่านพ่อเพชรอินทปัญญาเก่าสนะแฝงเมืองกรุงเจ้าวาดวัดตะปอนใหญ่สมัยนั้น ผู้เฒ่าผู้แก่เล่ากันมาว่าท่านพ่อเนี่ย ท่านเป็นช่างปั้นพระประธานพระสำริดผลนะครับส่วนช่างที่ปั้นลายกนกนี่เขาเรียกว่าลายกนกโบตันเป็นคนจีน
ครับ
นะมาตั้งเขาเรียกว่ากนกโบตันแทนที่จะเป็นหัวหงเป็นช่อฟ้า
ครับ
ทั่วๆไป
มันทั่วไปครับ
ครับที่นี่ก็จะเป็นลายโบตัน
ครับ
และในนั้นนะครับตอนที่เราบูรณะเราจะเห็นเลยว่า ในในลายเนี่ยเขาใช้ทองเหลืองไม่ใช่เหล็ก
ครับ
มันก็เลยไม่มีสนิมไม่มีการระเบิดขึ้นมา
ครับ
นะก็เป็น น่าจะเป็นที่แปลกที่สุดอะ
ครับ
เดิมทีเราสร้างพระโบสถหลังใหม่เราคิดว่า เราจะรื้อออก นะเพื่อปรับพื้นที่มันโล่งแต่พอ นึกมุมกลับอีกทีนึง เราก็ควรจะเก็บอนุรักษ์ไว้ครับจนกระทั่งปัจจุบันนี้ ทางสำนักพุทธก็ได้อนุมัติงบประมาณเป็นโบราณสถาน
ครับผม
นะครับแบบมาบูรณะอีกครั้งหนึ่งเมื่อ สามสี่ปีที่แล้วนี่ครับ
ครับท่านผู้ชมครับช่อฟ้าเป็นลายกนกลายโบตันนะครับหนึ่งเดียวในประเทศไทยหรือว่าในโลกนะครับเดี๋ยวเราจะไปชมด้านในอุโบสถนะครับหลังเก่าเชิญท่านอาจารย์ครับเดี๋ยวเราชมกัน อยู่ภายในอุโบสถหลังเก่าแล้วนะครับอยากจะถามท่านอาจารย์หน่อยเกี่ยวกับความเป็นมาของพระพุทธเมตตาครับท่านอาจารย์
ครับสำหรับพระพุทธเมตตานี่นะครับ เขาเล่ากันว่า ท่านพ่อเพชร นะท่านทรงเป็นพระผู้ปั้นสมัยที่ท่านเป็นเจ้าวาดเนี่ยเมื่อร้อยกว่าปีมาแล้วนะครับ ท่านพ่อเพชรเนี่ยท่าน นอกจากเป็นเจ้าวาดเขาเล่ากันว่าท่านมีอาคมแก่กล้านะครับ
ครับ
แม้แต่ควายบ้าผ่านวัดยังหยุดเลยหายบ้าเลยควายบ้าหมาดุนี่หายหมด นะครับท่านทรงได้ปั้นพระพุทธเมตตาองค์นี้ครับ มีอยู่สององค์ในอำเภอขลุงเนี่ยอีกองค์อยู่วัดปัญญาบุญนะฮะอีกองค์นี้อยู่ที่วัดสะปอนใหญ่ท่านพ่อเพชรก็คือรูปหล่อที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับ
ครับ
เพราะว่า เป็น กำลังใจเป็นอะไรของชาวบ้านต่างกับผมเกิดมาเนี่ยท่านมรณภาพไปร้อยกว่าปีแล้ว ต่างกับผมเกิดมาเนี่ยชาวบ้านทั้งหมู่บ้านเนี่ยห้าร้อยกว่าหลังคาเรือนเนี่ยส่วนมากจะเอาลูกไปเรียนต่างต่างหมู่บ้านไปไปไหนเพื่อไปรับราชการที่ไหนทุกคนต้องกราบมากราบไหว้ที่นี่ฮะ
มากราบ มาขอพรและมากราบ
ครับ ถึงกลับมาก็จะกลับมาขอพรเป็นสิริมงคลถึงมงคลแต่ตัวเองการเดินทางฉะนั้นก็เป็นที่เคารพนับถือตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ยันรุ่นลูกรุ่นหลานจนกระทั่งปัจจุบันนี่เลยครับ
จะเห็นว่าหลวงพ่อพระพุทธเมตตาหรือหลวงพ่อสำเร็จผลนะครับก็อำนวยพรนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้กับผู้ปรารถนามากราบไหว้ขอพรอยู่เป็นประจำครับครับท่านอาจารย์ครับอยากจะให้ท่านอาจารย์เล่าเกี่ยวกับประวัติในการจัดสร้างรอยพุทธบาทขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับอาจารย์
เล่าได้ แต่มาไม่ทันเขาบอกว่ารอยพระบาทอันเนี้ย
ครับ
ถ้าจำลองมาจากวัดโพ น่าจะเป็นร้อยปีแล้วเพราะรุ่นพ่อรุ่นแม่เขาก็ไหว้กันมาเงี้ยผมก็เจ็ดสิบกว่าปีแล้วก็เห็นมาอย่างเงี้ยตั้งแต่เด็กครับ ฉะนั้นก็เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์พอถึงสงกรานต์พอถึงปีใหม่ชาวบ้านก็จะมาทำพิธีจุดธูปไหว้กันทีหนึ่งอย่างเงี้ยครับ
ครับ
นั่นก็เป็นที่นับถือรอยพระพุทธบาทนี่ก็เหมือนรอยพุทธบาททั่วไปฮะมีดอกพิกุลจางไกลไกลฝ่าเท้ามีรอยนั่นแล้วก็มีชาติต่างๆที่ พระพุทธเจ้าเคยเสวยชาติเป็นพระโพธิสัตว์เป็นอะไรอยู่ในนี้
ครับผม
ตอนนี้ภาพก็ไม่ชัดเจนแล้วนะฮะ
ครับ
แต่ว่าประมาณได้ว่าร่วมร้อยปีครับรอยพระบาทนี้ครับ
ครับหนึ่งร้อยร้อยปีโอ้ถือว่าเก่าแก่ทีเดียวนะครับ
ครับผม ครับผม
ครับท่านผู้ชมครับรอยพุทธบาทอายุกว่าหนึ่งร้อยปีนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่เป็นหลักฐานพยานนะครับเขาเรียกว่าปัทวรัญชังเจดีย์คือรอยพุทธบาทนั้นพระองค์ปรารถนาให้ใครเห็นก็คนนั้นก็จะเห็นไม่ปรารถนาให้ใครเห็นคนนั้นก็จะไม่เห็นนะครับลมอันตรายสิ่งอะไรต่างๆทำลายไม่ได้นะครับอันนี้คือเจดีย์รอยพุทธบาทของวัดตะปอนใหญ่ครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ภายในอุโบสถหลังใหม่นะครับซึ่งมีพระประธานถึงสามองค์นะอยากจะถามท่านอาจารย์หน่อยอาจารย์การว่าทำไมมีพุทธรูปเยอะและสวยงามมากเลยครับอาจารย์
ครับ
ครับ
พระอุโบสถหลังใหม่เนี่ยนะครับเรา ทำพิธีวางศิลาฤกษ์เมื่อ วันที่สิบกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยสิบ พอสร้างขึ้นมาแล้วในยุคนั้นก็น่าจะเป็น เกือบใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออกนะฮะ เราก็ได้ญาติโยมจากกรุงเทพหลายฝ่าย ต่างคนต่างมีศรัทธา ฉะนั้นอันดับแรกเราก็ เลยสร้าง องค์องค์ด้านนี้นะครับนี่เขาเรียกพระสมัยอู่ทอง
ครับ
นะมาเป็นประธาน พอมาเทียบกับโบสถ์แล้ว โบสถ์เล็กนิดเดียว
ครับ
ครับ บริษัทส่งออกกล้วยไม้ก็เลยมา
สร้าง
สร้างสุโขทัยให้อีกองค์หนึ่ง
องค์ที่สองสุโขทัย
มันก็เกิดความไม่สมดุล
ครับ
เราก็ได้สร้างเชียงแสนขึ้นมาอีกสมัยหนึ่ง
ครับเป็นองค์ที่สาม
เลยกลายเป็นพระประธานสามสมัย
อ๋อครับ
นะครับแต่
คืออู่ทองสุโขทัยเชียงแสน
ครับผม
ครับอาจารย์
แต่ อู่ทองเนี่ยทำพิธี ทำพิธีเททองที่วัดนี่ เกิดอภินิหารมากมายที่ผู้เข้าร่วมงานในครั้งนั้น ครับโดยมีได้เชิญอาจารย์ต่างๆที่ดังๆหลวงพ่อเกษมอะไร ผมยังจำไม่แม่นนะครับผมยังอายุสิบเจ็ด สิบแปด ปรากฏว่า ได้ อดีตเจ้าวาดท่านได้ ขับรถไปตามจังหวัดต่างๆทั่วไทยเนี่ยใช้เวลาประมาณหกเดือน
ครับ
เพื่อเอาแผ่นเงินทองนาคเนี่ยไปลงจาน
อ๋อ
นะครับแล้วก็เอามาหล่อพระทำพิธี ท่านเชื่อไหมว่าแผ่นบางๆเนี่ย เนี่ยพระนิหารเจนว่าเวลาไปหล่อนี่ไม่ละลายอะครับ
อ๋อเป็นแผ่นทอง
ทั้งที่ทองเป็นแท่งๆละลายหมด
อ๋อครับ
ฉะนั้นมีไม่ละลายอยู่ประมาณยี่สิบกว่าแผ่น
อืม
แล้วผมลองดูแล้วว่าท่านลงยันอะไรส่วนมากจะเป็นยันอริยสัจ
อริยสัจอริยสัจสี่นะ
ครับ ครับผม
อ๋อครับอาจารย์
อืมเพราะนั้นก็เลยกลายเป็น อภินิหารฮือฮามากของชุมชนนะครับ
ครับผม ครับ
ในตอนนั้นนะครับ
ครับผม ครับท่านผู้ชมครับที่ภายในอุโบสถจะเห็นว่ามีพุทธรูปสามสมัยเลยนะครับคือสมัยอู่ทองสุโขทัยและก็เชียงแสนนะครับ รายการช่วงต่อไปนะครับก็จะเป็นการ สนทนาธรรมกับท่านเจ้าอาวาสนะครับท่านพระครูสาราพินันท์นะครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับท่านพระครูสาราพินันท์นะครับเจ้าอาวาสวัดตะปอนใหญ่เจ้าคณะตำบลตะปอนเกวียนหักอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีนะครับกราบนมัสการครับ ครับจะได้สนทนานะครับหลักธรรมกับพระอาจารย์แล้วก็เกี่ยวกับวัดของเรานะครับพระอาจารย์อยากจะถามประเด็นเกี่ยวกับวัดตะปอนใหญ่นะฮะมีการส่งเสริมสุขภาพอย่างไรบ้างครับท่านอาจารย์ท่านพระครูครับ
วัดตะปอนใหญ่ก็
ครับ มี
เป็นวัดที่ เป็น หมู่บ้านศีลห้า
ครับหมู่บ้านศีลห้าครับ
ก็เป็นการส่งเสริม เกี่ยวกับชาวบ้าน ก็ให้ มีการ สวดมนต์
ครับ
ตอน เฉพาะวัน
วันพระใช่ไหมฮะวัน
วันวันพระก็ ประจำปกติ
ครับผม
แล้วก็จะเป็นวันเสาร์
ครับ
เราจะมีวันเสาร์ทุกวันเสาร์เกี่ยวกับการทำบุญ ก็จะมีทุกวันพระ
อีกอันหนึ่งครับที่ท่านพระครูครับที่เข้ามาแล้วเจอที่ที่วัดนี้ก็คือการการมีการออมของสหกรณ์ เครดิตยูเนียนเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์
คือ คือการออมของสหกรณ์เครดิตยูเนียนเนี่ย คือเริ่มต้น เราได้ มีคณะกรรมการ ซึ่ง อาตมาภาพ ได้เป็น เป็นหัวเรียวหัวแรง
ครับ
หมายถึงว่าเป็นผู้ที่ ชักชวน ผู้ใหญ่บ้าน คือ แล้วก็ ตอนสมัยก่อนก็จะเป็นครูใหญ่ อาจารย์ใหญ่ของโรงเรียน ได้มาร่วมเป็นกรรมการ ศึกษา แล้วก็สหกรณ์เนี่ยเราได้ เริ่มต้น สร้าง เป็น ครั้งแรก หรือเกิดเอาเอากำหนดวันที่สิบสอง สิงหาคมพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่เป็นต้นมาเนี่ย ก็ครบสามสิบปี
ครับสามสิบปีอ๋อครับ
สามสิบปีครับเวลานี้ชื่อที่ชื่อเต็มก็คือสหกรณ์เครดิตยูเนียนเพชรบวร
ครับ เพชรบวร
ตะปอนใหญ่จำกัด
ครับ
ซึ่งหลังจากก็หลายปีมาแล้วเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ ก็ไม่ได้ไปเป็น ก็เขาเขายกให้เป็นที่ปรึกษาครั้งแรก ก็จะมีสมาชิกประมาณสี่สิบกว่าคนนะที่ วันแรกที่ที่ตั้งขึ้นมา เมื่อก่อนนี้เราจะกำหนดส่ง ส่งเฉพาะวันวันพระ คือโยมมาทำบุญก็เรียกว่ามาเอา เอาเงินมาออมด้วย คือตั้งไว้ว่าหุ้นหุ้นละสิบบาทตั้งแต่สิบบาทขึ้นไป ก็แล้วแต่ว่าใครจะมีกำลังมากกำลังน้อย แล้วก็มารวมหุ้นกันเดือนละครั้ง
อืมครับ
แต่ปัจจุบันนี้ ก็ก็เวลานานแล้ว แต่รายละเอียดเนี่ยแบบว่า ก็ที่ ฟังจากการประชุม แล้วก็ไม่ได้อ่านรายละเอียดแต่เรารู้ว่ามีเงินที่ สะสมออมไว้ในปัจจุบันเนี้ยประมาณสี่สิบกว่าล้าน
สี่สิบกว่าล้าน
ปัจจุบันนี้ แล้วก็มีเงินหมุนเวียน ก็เป็นเป็นร้อยล้านนะครับ
อืมครับ
ก็มีคณะกรรมการทั้งหมดมีประธาน ทั้งสองฝ่ายคือหมายถึงมีประธาน แล้วก็มี คณะกรรมการเขาบริหารกัน
ครับ
แล้วก็จะมีการประชุมปรึกษากันตลอดทั้ง ก็อาศัยที่วัดเนี่ยคือเป็นที่ทำการ
ครับ
ก็เป็น เรื่องของ ชาวบ้าน
ครับ
ที่เขามารวมกัน คือเกี่ยวกับสหกรณ์เนี่ยก็เป็นชุมชนหมายถึงว่าส่วนใหญ่ คือคณะกรรมการก็ดีหรือ ก็ หรือประธานเนี่ยส่วนมากก็เป็นคนในบ้านแล้วพนักงานส่วนมากก็เป็นคนในบ้าน ได้ได้ ได้ทำกันมาตลอดก็เราก็ไม่มีปัญหาอะไร
ครับ
จากการเรื่องการทุจริตอะไรก็ไม่
โอ้ดีครับผมครับครับครับท่านผู้ชมครับจะเห็นว่าวัดตะปอนใหญ่นั้นมีการส่งเสริมการออมนะครับซึ่งเป็นหลักของสัจจะความจริงหรือหัวใจของเศรษฐีซึ่งไม่แตกต่างนะครับสหกรณ์เครดิตยูเนียนนะครับเพชรประวรเนี่ยไม่แตกต่างจากสัจจะสะสมทรัพย์นะครับก็ถือว่าท่านพระครูมองเห็นการไกลนะครับช่วยชุมชนให้มีเศรษฐกิจฐานรากที่เข้มแข็งนะครับการนมัสการถามท่านพระครูครับเกี่ยวในสถานการณ์ภาวะวิกฤตโควิด สิบเก้า นะครับโรคระบาดไวรัสเนี่ยนะครับท่านพระครูมีข้อคิดมีหลักธรรมอะไรบ้างซึ่งจะให้ขวัญกำลังใจกับญาติโยมชาวบ้านนะครับอาจารย์ครับ
หลักธรรม
ครับ
ที่ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าอโรคยาปรมาลาภา
ครับ
คือความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐเฉพาะในเขต ตำบล ตะปอน หรือตำบลเพนหักเนี่ยก็ได้รับการ สนับสนุนจากจากเทศบาลบ้างจากอบต.บ้างได้มา ช่วยเหลือในเรื่องเหล่านี้แล้วก็ทาง โรงพยาบาล ชุมชนประจำหมู่บ้านคือคือก็ได้ให้ความร่วมมือ
แล้วอีกประเด็นหนึ่งครับท่านครูผมเข้ามาในภายในวัดตะปอนใหญ่ของเราแล้วเนี่ยเห็นเห็นป้ายน่าชื่นใจมากเพราะว่าไปไปหลายที่ก็จะเจอนะครับวัดที่น้อมนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับของพระบาทสมเด็จรัชกาลที่เก้านะครับ มามาใช้ในการขับเคลื่อนพลังบวรบ้านวัดโรงเรียนและก็หน่วยงานราชการเนี่ยที่วัดของเราเนี่ยได้ทำเกี่ยวกับอะไรบ้างครับผม
แล้วก็ ส่วนนี้ก็ได้ส่งเสริมเกี่ยวกับการให้มีตลาด
ครับ
ตลาดสองร้อยเจ็ดสิบปีในตลาดโบราณเนี่ย
ตลาดโบราณครับ
ก็ทำให้ชุมชนถึงจะ เพราะว่า ในหมู่บ้านเนี่ยก็มีทั้งคนที่มีอาชีพ
ครับ
และที่ทำสวนทำนาและบางคนที่ก็ไม่มีอาชีพตรงนี้ เขามีอาชีพทางค้าขาย เราก็คิดว่าการส่งเสริมแต่ แต่แต่ละหมู่ แต่ละครัวเรือน คือมีความไม่เสมอภาคกัน
ครับ
คือมีความแตกต่างกันในการประกอบอาชีพ ก็เลยเห็นว่าการ ส่งเสริมในอาชีพ ที่เขาจะ ค้าขายกันได้เนี่ยเราก็อยากจะส่งเสริมเขา
ครับผม
ให้เขามีอาชีพในการค้าขาย เพราะว่าจะได้เอา สิ่งที่เขาก็มีพื้นที่พื้นดิน แล้วนำ เอาพื้นที่นั้นมาใช้ประโยชน์ในการปลูกผักปลูกผลไม้ แล้วก็ได้นำเอามา เอามาขายในตลาดเพื่อหมุนเวียนในการ ใช้จ่ายในเกี่ยวกับครัวเรือนของแต่ละแต่ละคนอะไรเงี้ย
ครับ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 ท่านผู้ชมครับ จะเห็นว่าท่านพระครูนั้นมีวิสัยทัศน์นะครับท่านได้ส่งเสริมชุมชนให้มีการค้าการขายเพราะว่าเศรษฐกิจภายในชุมชนนะครับโดยเฉพาะโครงการโคกหนองนาโมเดลหรือเศรษฐกิจพอเพียงนะครับให้ชุมชนเอาของมาขายมาแลกเปลี่ยนกันนะครับเป็นการอนุรักษ์รักษาประเพณีวัฒนธรรมที่ดีเอาไว้นะครับสุดท้ายนี้ครับท่านพระครูครับอยากจะให้ท่านพระครูให้พรกับท่านผู้ชมทางบ้านหน่อยครับผม
คือพร ที่ประเสริฐก็คือการ คิดดี พูดดีทำดีแล้วก็ให้มีสติ ในการ ความเป็นอยู่ เพราะ วิถีชีวิตของแต่ละบุคคล คือถ้าหากว่าเราอยู่ ด้วยความสามัคคีกัน เรามีความปรองดอง แล้วก็อยู่ด้วยความไม่ประมาท เพราะความประมาทเนี่ยทำให้คน เราเสียหายทำให้คนเรา ต้อง ตกต่ำ นั่นการหลักธรรมที่ ได้ ชี้แจงส่วนใหญ่ก็ให้โยมในอยู่ด้วยความประมาทให้นึกถึงว่าชีวิตของเรา มีเกิดมาแล้วก็ต้องมีมีมีแก่ แล้วก็มีแก่มีชราก็คือความเจ็บไข้ได้ป่วย และสุดท้ายเราก็ต้อง จากโลกนี้ไปคือตายก็หมายถึงว่า ทุกชีวิต ไม่มีใครหนีพ้น แล้วเราก็ต้องมีปกติ เราก็ต้องพัดภาค จาก จากกันอยู่แล้ว
ครับผม
ก็เชื่อเชื่อ ในกรรม ว่าเรากรรม เป็นเครื่องถ้าเราทำดีเราก็ได้รับผลความสุขความดีถ้าเราทำชั่ว เราก็มีความทุกข์ แล้วก็เป็นผลที่ทำให้ เพราะคนเราหนีไม่พ้นเรื่องกฎแห่งกรรม ดังนั้นก็พยายาม ให้ความรู้แนะนำแล้วก็เหมือนโยมก็มาทำบุญเนี่ยก็จะส่วนใหญ่ ก็จะพูดเน้นทางทางนี้ส่วนใหญ่ให้เขาอยู่ด้วยความไม่ประมาท ว่าคนเราเนี่ยถ้าหากว่ามีความประมาทแล้ว เราชีวิต เราก็ไม่แน่นอนว่าเราจะมีชีวิต ยาวนานได้แค่ไหน อันความไม่ประมาทความมีชีวิตอยู่ ในการที่ดำรงชีวิต เราจะได้เป็นผู้ที่เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วจะไม่ขาดทุนหรืออีกอย่างหนึ่งว่า มามาเกิดมาแล้วเมื่อมา มาก็ขอให้สว่างไป
ครับสาธุ ท่านผู้ชมครับเราได้รับฟังโอวาทธรรมนะครับจากท่านพระครูสาราภินันท์เป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านสอนให้เรามีสตินะครับมีความไม่ประมาทนะครับมีความสามัคคีมีความปองดองรักใคร่กันแล้วก็การจะตกนะครับเพราะว่าภาวะวิกฤตอย่างนี้ต้องดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทนะครับวันนี้ทางรายการธรรมสัญจรต้องกราบนมัสการขอบพระคุณท่านพระครูสาราภินันท์ไว้เป็นอย่างสูงนะครับส่วนครั้งหน้านั้นรายการธรรมสัญจรแสวงบุญแสวงธรรมจะไปที่ใดนั้นขอเชิญท่านผู้ชมติดตามรับชมต่อไปนะครับวันนี้เวลาหมดขอบคุณท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ